ฉันยากจะเป็นนักร้องนั่งมองคนอื่นเขาดังเขาดังเขาดีเขาเด่นเราเห็นก็มีความหวังฮัดร้องเสียงดังลั่นบานไปทุกงานร้องให้คนฟังคันพูดเรื่องร้องเพลงแล้วพ่อะไม่ยากที่คุยครับ วันก้นนี่ไปซอมรองฮัดรองที่ข้างรัวบ้านนายอำเภอพอพมรองจบคุณรู้ไหมว่าพันเพื่ออ๋อเล้วเป็นยังไงครับนายอำเภอวักมือเ well, well, well ววเววเวมานี่ที่เตอมานี่ที่เตอเขาแจ้รางวัลเรอครับไม่ให้รางวัลน,นายอำเภอวะไปร้องให้เกลยหน่อยหมาจันจานนอนข้าวกรุงไปัดเป็นเสียง เราเสียงพระเราอยากดังอยากเป็นนักร้องเสียงทองชื่อกองเงินคนอื่นนั่งเสียงเราก็ไม่เท่าไรแต่อาศัยว่าเรามีตังวันแค่เป็นอัจเชียห้องรูตานะคิดว่าตอนที่ผมใช้เชียงกําลังโอูกโกนดัง แต่ทุกน้องหรุตากระตั้นเสียงก็คุณกังวลมากเลยครับไม่ใหญ่กังวงกังวนเลยแมวกลับอยู่ในเกงโดดตัดเผ็นลับบ้านทันใดดีใจจะกลับไปดังโอลแผ่นไปเทีเย่ยวเชียไกายหวังจะให้มีคนนั่งคว่ำ มาดังฮ้าเราไม่ใช่คนธรรมดาเลวร้านอัดเป็นเรื่องเล็วเลยแล้วจะไปเปิดที่สถาน,นีไหนล่ะครับอ่าต่อเดียวพอไปตึ้งตานี่พรูพรีก็ได้เปิดแล้วเอ๊สะสถาน,นีวิทยุเปิดใหม่หรือครับที่ทุกปีนี่ตานีวิทยุเปิดใหม่เลยตาน,น,ตรตาน,นีรถควายนี่เลขไก่พรูพรีโจรมันขึ้นมาปล้นมันจ่ายเปิดแล้วอันไหนกลงอันไหนไร หลับบ้านมาเปิดฟังเองเสียงเพลงเราจังเพราะจังเปิดเองฟังเองชุมเองเพลงของเราเริ่มดังเล่นดังก็ตังวงบนตรีแสนดีสะบายใจ ปับแกนาระนุมาติโตไปสแสดงโอ้ดังเร็วเหลือเกินผมตามเจ้าปาบวะแกนูเปล่งผมบันปรือมังเจ้าปาบวะโอละเบิดวะผมดีใจจัดการจัดวงดนตรีไปสแสดงเลยครับผลเป็นไงครับละเบิดจริจงเลยตัวตั้งเวทีสแสดงเสียงดังบึม้มวะไต้ทรีบาดเจ็บปุ้บตัวเคยตัวมันเบอร์หนึ